มาดูเรื่องของ Mask อีกอันหนึ่งนะครับ เราสามารถ ลดความละเอียดเฉพาะ Area ที่เราเลือกได้นะครับ โดยเบื้องต้นลดยังไงนะครับ ยิ่งถ้าใครไม่ได้มีตัวไม่ได้ซื้อแล้วกันนะครับ ไม่ได้ซื้อตัว Coarse Remeasure ตรงนี้เนี่ย มันก็สามารถใช้อย่างอื่นทำงานได้นะครับ แต่ว่า ถ้า ใครไม่ได้มีปัญหาเรื่องแบบ จ่ายเงินอะไรเงี้ย ผมก็แนะนำอยู่ดีว่าซื้อนี่จะดีกว่านะครับ ดีกว่ายังไง เดี๋ยวผมให้ดูเนาะ อันนี้ดู face นะครับ face ปกติทั่วไปมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ ซึ่งมันเยอะมาก แต่ไอตัว Coarse Remeasure เนี่ย ยิ่งถ้าใครใช้ตัว iOS อยู่แล้วนะครับ ก็เสียเงินก็จบไป ก็มันจะมีให้เลือกนะ ถ้าเราอยากลดความละเอียดครึ่งหนึ่งก็เลือกตัว half นะครับ แต่โดยปกติเนี่ยเราสามารถตั้งได้ว่าเราจะเอา face เท่าไหร่นะครับ เหมือนอันนี้ผมเอาสัก 15,000 แล้วกัน แล้วก็กดได้เลยนะครับ เขาจะลดให้ แล้วก็ จะคงนะครับเขายังคงอะไรอะความละเอียดหรือ shape ในลักษณะใกล้เคียงกับของเดิมอยู่ แล้วก็ตัว Face Group เองก็ยัง คงไว้เหมือนกัน เพราะว่าเราลดตาม Face Group นะครับ นี่เห็นไหม เราก็จะได้ลักษณะนี้มา ถามว่าโอเคไหมโอเค ยิ่งถ้าเราไปทำพวกงานสายเกมนี่โอเคเลยนะครับ เพราะว่าโดยปกติเวลาเรา output ออกไปเราก็ใช้ตัว Subdivide อยู่แล้วเวลาทำงานเห็นไหม Subdivide ก็จะ เหมือนคล้ายๆของเดิม แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับมาที่อันเดิมก่อนแล้วกันนะครับ กลับมาลักษณะนี้ เราจะใช้ตัว Mask เนาะ ผมเอา wireframe ออก Mask เนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยนะครับ ก็ ผมจะลดแค่ตรงผมแล้วกันเนาะ เราเลือกลักษณะผมอย่างนี้ก็กด invert นะครับ เข้ามาดูที่ตรงนี้กัน ให้เรากดเข้ามาที่ตัว dynamic topology นะครับ แล้วก็อันนึงที่เราจะต้องใช้ก็คือใช้อยู่แค่ตรงนี้นะครับ area ตรงนี้ เราจะใช้ตัวลักษณะของ ตัวฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่มันสามารถ ลด detail ได้โดยสาย Art Toy เนี่ยชอบใช้กันบ่อย ก็คือ ลักษณะของเครื่องมือตรงนี้นะครับ Decimation ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราปรับเนาะ ปกติทั่วไปเนี่ย อันนี้เราสามารถปรับแล้วก็กดได้เลย มันก็จะลด area ตรงนี้ให้เราได้ แต่ว่ามันจะลดทั้งชิ้นนะ เนี่ยเหมือนอันนี้ ถ้าเราผมกด มันจะลดทั้งชิ้นเลยกด wireframe ให้ดู ลดทั้งชิ้น ทั้งชิ้นของหัวนี่มันจะกลายเป็นตัว triangle ทั้งหมดเลยนะครับ อันดูกัน ถ้าเราอยากได้แค่ผมเนาะ เราก็จะต้องมาใช้ตัวตรงนี้นะครับ Dynamic Topology ตัวค่าตรงนี้ให้เราเปลี่ยนเป็น Decimation เหมือนกันนะครับ อันนี้นะ แล้วก็ปรับความละเอียดได้เลย อยากได้ละเอียดประมาณไหน แต่ว่าผมแนะนำว่า ต้องตั้งประมาณหนึ่งนะครับ นี่ เห็นไหม มันจะเปลี่ยนให้เรา ถ้าเรากดมาลักษณะนี้ แล้วสังเกตดู อันนี้ ปรับความละเอียดให้เฉพาะผมนะครับ ส่วนอื่นก็ไม่ได้ยุ่งนะครับ ส่วนอื่นถ้าผมลองดูใหม่เนาะ เอาแค่คิ้ว invert ใหม่ โอเค ปรับแค่คิ้วกลับมาที่เดิมนะครับ แล้วก็ปรับความละเอียดประมาณนี้แล้วกัน กดรีใหม่ เราก็จะรีให้เฉพาะคิ้วนะครับ แต่อย่าลืมเคลียร์ออก นี่ ลักษณะนี้ ก็เอาไว้ลดความละเอียดได้นะครับ การใช้มาก็จะประมาณนี้ครับ